การทำงานของตำรวจประชาชนต้องเข้าตรวจสอบได้
พรหมบุรี ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
ถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่มีอะไรต้องปกปิด
พรหมบุรี
สถานที่ที่ประชาชนทั่วไปห้ามเข้า
ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี พรหมบุรี
คือ รังโจร
ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
วันที่ยี่สิบสามมีนาคม
พรหมบุรี
สองพันยี่สิบห้า
ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
พันตำรวจเอกเอกราช หุ่นงาม
ด่านหาแดก
ด่านหาแดก
สไนปี้ สไนฟูซอมบี้ไอโม
สไนปี้ สไนฟูซอมบี้ ไอโม
พรหมบุรี ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
พรหมบุรี ดีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
ด่านหาแดก
ด่านหาแดก สไน
ไม่ได้กูอยู่มาก่อนตั้งนานเนี่ย
สไนฟู
ถ้ามึงตั้งด่านนะกูไม่ตั้งร้านค้าให้เมื่อยหรอกเสียเวลา
ซอมบี้ ไอโม
ด้วยค่ะ มันมันมันแบบว่าที่เขาเข้าไปเลยเขาก็บ่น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 เสียห้าร้อยบ้างพันบ้างจับความเร็วก็ว่าเขาก็บ่น
ไอแดก
ก็อย่างนั้นแหละค่ะไม่ไม่เห็นด้วยค่ะ ไม่เห็นด้วยเพราะเขาไปทำบุญเขามาทำบุญบางทียังไม่ถึงวัดเลยกัดดังปรับเขาแล้วห้าร้อยแล้วก็
ไนฟูซอมบี้ไอโม
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับห้าแยกลาดพร้าว สุดยอดไหมครับทุกคน นี่ครับ ขณะเหตุการณ์นะครับตึกถล่มอยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายภาคส่วนข้าราชการหลายภาคส่วนนะครับที่ ช่วยเหลือกันพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับเหตุการณ์ตอนนี้วุ่นวายกันเลยนะครับแต่ตำรวจจราจรกลางณจุดนี้นะครับ โอ้โหนะครับ มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับสุดยอดมากๆนะครับทุกคนห้ามนะ นี่ ตอนนี้ผมสังเกตการณ์นะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลางนายนี้นะครับตะเวนแบบ เอ่อออกมายืนวนนะครับยืนดัก รถที่เหยียบเส้นทึบตรงบริเวณตรงด้านหลังผมนะครับมาจากจตุจักรนะครับ อ่า นี่ครับ หลายคันครับที่โดนกันเนาะ ผมอยากประชาสัมพันธ์เลยนะครับไม่ว่าจะตึกถล่มแผ่นดินไหวนะครับตำรวจ จราจรกลางนะครับ ก็ออกมายืนดักนะครับ เออผมก็ไม่รู้ว่านายทำไมแบบไม่ให้ไป เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกตรงบริเวณตรงตึกถล่มเลยครับแต่ทำไมมา อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มากๆครับทุกคน อ่า นู่นตามตามไปแล้วนะครับตามรถคันนู้น อย่าหวังว่าจะไม่วูบนะครับเหตุการณ์เหตุการณ์ตึกถล่มเนี่ยท่านท่านยังมีจิตใจเหรอท่าน ท่านมีจิตใจเหรอ โอ้โหนะครับ เกินมนุษย์จริงๆนะครับนะ ตึกถล่มฝั่งนู้นแต่ท่านมามายืนดักพี่น้องประชาชนตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทียืนดักกันอยู่ตรงนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งตึกถล่มผู้คนล้มตายมากมายแต่จราจรกลางมายืนดักพี่น้องประชาชนอยู่จุดนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนายให้รางวัลไปเลยครับไปสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับวันนี้ ตรงกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับทุกคนนะครับด้วยความสุภาพนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ สังเกตการณ์นะครับ สังเกตการณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร กลางนะครับที่มายืนดักนะครับ ขณะตอนนี้นะครับตึกถล่ม อยู่บริเวณนะครับไม่ไกลจากพื้นที่เจ้าหน้าที่นายนี้นะครับตะเวนนะครับออกใบสั่งแล้วก็ไม่รู้ว่านำพาผู้ นะครับผู้กล่าวหาที่ฝ่าเส้นทึบนะครับหรือฝ่าสัญญาณไฟต่างๆนะครับมา แล้วก็วนไปวนมานะครับผมก็ไม่รู้ว่านายนะครับเขาสั่งมาเอ่อให้ยืนดักกันแบบนี้ทำไมไม่ไป เอ่ออำนวยความสะดวกนะครับบริเวณตรงที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับได้รับความเดือดร้อนจาก แผ่นดินไหวนะครับอยู่ข้างๆบริเวณตรงนายตำรวจนายนี้นะครับไม่ไกลนะครับ ไม่ถึงไม่น่าจะ มันตรงข้ามนะครับตรงข้ามจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้นะครับ ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับนี่ครับมายืนอำนวยความสะดวกแล้วก็รถที่ ฝ่าเส้นทึบนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับตำรวจเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับนะ นี่แหละครับ ทุกคน ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนนั่งอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้ไป เข้าไปใกล้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ขณะที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะครับ ตึกถล่มนะครับตอนนี้ เจอนะครับ สามรายนะครับที่ติดอยู่บริเวณโซนเอ๊ะจำไม่ได้นะครับว่าโซน เอ หรือเปล่านะอ่าแต่ป้อมประนอมก็ได้ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับสองคัน นะครับจิตใจของเขาทำด้วยอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตำรวจทำไมแบบ พี่น้องประชาชนแบบโอ้โหย่ำแย่มากนะครับบริเวณใกล้ๆตรงนี้พี่ๆตำรวจนะครับลง ไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันแบบ ต่างคนต่างไม้ต่างมือนะครับกลุ่มตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ ตำรวจพระราชดำริ สนต่างๆนะครับ มาช่วยกันนะครับแต่ตำรวจนายนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นจราจรกลางนะครับ ออกมาตระเวนแล้วก็เนี่ยเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาที่เร่งด่วนนะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่บริเวณ นะครับ ตรงเกาะกลางนะเขาไม่เห็นผมหรอกนะครับเพราะว่าผมก็สังเกตการดูครับว่าพฤติการการทำงานของตำรวจทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ด้วยประชาชนเนี่ย โอ้โหโดนแบบ นะ ตอนนี้ซากนะครับ ซากผู้เสียชีวิต จำนวนแปดรายก็ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เหลืออยู่ข้างในก็ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูสิครับนี่ครับอาชีพตำรวจโอ้โหนะครับท่านสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้มันไม่น่าเชื่อนะครับจะเกิดขึ้นบนแผ่นผืนแผ่นดินไทยนะครับนะ นี่ครับให้ให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าการทำงานของตำรวจมันเป็นแบบนี้นี่แหละนะครับโอ้โหนะครับเกินคำบรรยายจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เกินคำบรรยายจริงๆเลย นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับอ่าช่วยแชร์บอกต่อไปถึงนายของเขาหน่อยนะครับทำไม เอ่อไม่ไปอำนวยความสะดวกให้เนี่ยตึกอยู่ข้างๆนี่ถล่มลงมานะครับแต่ท่านก็ออกใบสั่ง นะครับ มาออกใบสั่งพี่น้องประชาชน แต่หน้าที่ผมเข้าใจนะเออหน้าที่ คนที่กระทำความผิดก็ ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราไม่ไปว่านะครับ เออแต่มันทำให้เราเห็นว่า คนเราเนี่ยครับเกิด สภาวะฉุกเฉินนะครับ ด้วย ภัยของธรรมชาตินะครับแผ่นดินไหวขนาดแปด แปดลิตรขึ้นนะอ่าทำให้พี่น้องประชาชนเสียชีวิตนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยไม่ไกลนะครับเนี่ยไม่ไกลจากตรงนี้เลย โอ้โหนะครับนี่ครับสังคมสังคม สังคมตำรวจนะครับนะบางกลุ่มนี่แหละครับบางกลุ่มก็กลุ่มนี่แหละครับบางกลุ่มแล้วกันนะครับโอ้โหนะครับนี่ผมอยากให้ทุกคนเห็นเลยผมไม่ได้ไปเผชิญหน้านะครับกลัววูบ คากล้องไลฟ์สดนะครับ เราก็อยู่ห่างๆนะครับกลัวเขาวูบขึ้นมานะครับกลัวความดันเขาขึ้นมาแล้วก็จะมาโทษผมไม่ได้นะเออนี่ครับ ตำรวจนะครับ สวัสดีพี่ศิริชัยครับแชร์กันนะครับแชร์ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาแบบนี้ครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นห้าแยกลาดพร้าวที่ติดกับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึกถล่มนะเออเขาเนี่ยทำได้ยังไงนะครับคุณดูดิครับเนี่ย แหม่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ สุดยอดเกินนี้มีไหมนะครับ อ่าเห็นไหม โอ้โหไม่รู้ว่านายโทรมาหรือเปล่าหรือยังไงนะครับอ่า เห็นไหมอีกแล้วนะครับเรียบร้อย อ่านะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับท่านผู้ชม ด้วยความสุภาพนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจเดี๋ยววูบนะครับ ไปแล้ว โอ้โหนะครับไปแล้วนะครับนี่อ่าเมื่อกี้นี้มี ไม่รู้ว่ามีใครครับโทรมา <laughs> ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี้เออเราจะได้เห็นนะครับว่าพฤติการการทำงานของตำรวจเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวเขาวนไปวนมานะครับเนี่ยวนไปวนมาสามรอบสองสามรอบแล้วนะครับผมเห็นสองสามรอบเพราะว่าผมไปนะครับไปนำเสนอเกี่ยวกับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงตึกสตงนะครับตึกถล่มนะครับผมผมเลย ขับมาเจอพอดีนะครับเฮ้ยทำไมตำรวจแบบต้องมา เอ่อขับไปขับมาแล้วก็มีนะครับผู้ถูกกล่าวหาที่เหยียบเส้นทึบ ขับรถไปตรงนู้นแล้วก็วนไปวนมาวนมาวนไปนะครับนะนี่แหละครับสังคม โอ้โหแยกนี้นะครับไม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับตำรวจนะนะ ฝากไว้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมตามในบริเวณตรงนี้โอ้สุดยอดจริงๆนะครับนายผม ผมก็ไม่รู้ว่า คุณกินข้าวกับอะไรนะเอาจริงๆนะคุณกินข้าวกับอะไร ทำไม ใจคุณถึงได้ ขยันขนาดนี้โอ้มัน แม่ คือมันเกินคำบรรยายของผมจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะแชร์บอกต่อกันแล้วนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้อย่าทำผิดนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบ
พรหมบุรี ทีวีที่ด่านด่านพรหมบุรี
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกับอีกสามสิบห้านาทีครับตอนนี้ผมลงพื้นที่
พรหมบุรี
ตึกถล่มนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสิริกิติ์
ทีวีที่ด่านด่านพรหมบุรี
อยู่ข้างๆกับสวนจตุจักรนะครับนะครับวันนี้ผมก็ได้กับ
ด่านหาแดก
สมาคมนักรบด่านเถื่อนเรานะครับ มอบทานน้ำใจให้พี่ๆกู้ชีพกู้ภัยผู้ประสบภัยในตึกถล่มครั้งนี้นะครับ
สไนปี้ สไนฟู
ลงมาพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูครับท่านผู้ชม
ซอมบี้ไอโม
อ่า ตอนนี้เรา ยังมานะครับยังมาไม่ถึงครับพี่เกรียงไกรสำเนานวลนะครับมากับพี่หนุ่มสารยานะครับ นี่ผมก็ได้นำ น้ำดื่มนะครับ ทางสมาคมป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับได้ มี
พรหมบุรี
กิจกรรมนะครับ
มีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี
ใส่ด้าน ใส่เก๋งได้นะครับนี่เราก็มีเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มมาให้พี่ๆกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
ด่านหาแดก
นี่ครับ อันนี้ก็ยัดเลยยัดรถเลย
สไนปี้สไนปู
อ่า นะครับ
ซอมบี้ไอโม
เมื่อวานนี้ผมก็มารอบนึงแล้ววันนี้ก็มาอีกแล้วรอบนึงนะครับ
อ่านหาแดก
จอดจอดตรงนี้ก็ได้ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นบกจรนะครับนี่เห็นไหม พี่ๆบกจรจะอยู่ในโซนหน้านะครับเดี๋ยวเราน้ำนะครับมา
ด่านหาแดก
สมาคมนักรบอันเถื่อนเรานะครับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่
สไนปี้ สไนปู ซอมบี้ไอโม
สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบนาทีนะครับตอนนี้ผมอยู่พื้นที่บริเวณอ่าพี่ๆ
ด่านหาแดก
ตำรวจนะครับให้ของเดี๋ยวพี่ๆจราจรกลางเขาประสานนะครับทางสมาคมเอาน้ำดื่มมานะครับ
สไนปี้
นี่ครับ
สไนปูซอมบี้ไอโม พรหมบุรี มีดีที่ด่านด่านพรหมบุรี